นี่คือการช้อนในช่วงเวลาสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ชิบะจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองไป ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้เราเห็นเป็นแค่เริ่มต้น แต่บทสรุปและบั้นท้ายในช่วงของซีซั่นนี้ อาจจะเป็นช่วงกำลังมาก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก SHIBA INU นะครับ ก็ได้เป็นเนื้อหอมในช่วงนี้นะครับ แล้วผมคิดว่านี่จะเป็นโอกาสในท้ายๆของช่วงเวลานี้นะครับ ที่จะมีการช้อนชิบะนะ ผมต้องบอกประมาณนี้นะครับว่าในช่วงเมื่อวานเนี่ย มีการขยับราคาที่แปลก สำนักงานเกี่ยวกับการวิเคราะห์เรื่องของกราฟนะครับ ของชิบะเนี่ยหลายที่เลย เขาก็พยายามที่จะวิเคราะห์นะว่าชิบะเนี่ยจะเป็นไม้ต่อนะครับ ตัวต่อไปก็คือไม้ต่อจากลูน่านั่นเอง เพราะว่าเมื่อวานนะมีการขยับขึ้นเป็น 7% 8% ถึง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มีการกระตุ้นราคาเนื่องจากมีการช้อนก็ส่วนหนึ่ง เพราะผมก็เห็นหลายครั้งนะครับว่าข้อมูลข่าวเนี่ยมีเรื่องของการช้อน แต่ไม่มีเรื่องของราคาขยับบางจังหวะก็มี ฉะนั้นเมื่อวานการขยับราคาก็เป็นอะไรที่พิเศษด้วย เนื่องจากมันมีข่าวนะครับ เรื่องของตัวย่อนะครับ ที่ทางทีมงานชิบะเนี่ยออกมากล่าวกัน ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยพอออกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นอะไร มันจะเป็นการเก็งกำไรหรือเปล่า มันจะเป็นโปรเจกต์ มันจะเป็น partner ใหม่หรือเปล่า ส่วนนี้ทำให้มีการกระตุกราคาขึ้น ในยามที่คริปโตนะครับ ตลาดเนี่ยแดงนะตลาด แต่ชิบะก็มีการกระตุ้น ดังนั้นการกระตุ้นเนี้ยทำให้เราเห็นนะครับว่า เอ้ย มันพอมีความหวังนะ 1 ดอลลาร์นะครับ ที่คุณจะได้เห็นรอบนี้ 1 บาท 1 สตางค์อะไรตามความเชื่อของคุณแล้วกัน คุณหวังนะครับว่าชิบะจะไปถึง เอาแหละนะครับ วันนี้มีบูวาน 0073 นะครับ เพิ่งซื้อเนี่ยชิบะไปประมาณ 11,816 ล้านชิบะนะครับตัวนี้ ซึ่งตอนนี้บูวาน 0073 ก็กลายเป็นวาฬอันดับที่ 222 แล้ว จากอันดับ 5 นะครับ ค่อยลดลงเรื่อยๆ แปลว่าในช่วงนี้วาฬที่ไม่ได้เป็นข่าวมีการช้อนมากกว่านี้ และก็จำนวนเงินนะครับ ประมาณ 4,801,979 ดอลลาร์นะครับ มีการช้อนเพิ่มเรื่อยๆ ข้อมูลนี้มาจาก etherscan.io นะครับ เห็นไหมครับ ชิบะวาฬมีการช้อนเรื่อยๆนะครับ และบางข่าวก็ไม่ได้เกิดขึ้นด้วย บางข่าวก็เกิดขึ้นนะครับ และไอวาฬตัวนี้ที่ดังนะครับ เพราะว่าน่าจะมีความสัมพันธ์ใกล้เคียงกับโรบินฮูด เราก็หวังนะฮะว่าชิบะเนี่ย จะมีการขยับราคานะครับ และการ ล่มสลายของราคาของลูน่าเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ บอกและก็ย้ำเตือนเราเหมือนกันนะครับว่าลูน่าเนี่ยจะมาอย่างแน่นอน และลูน่า กำลังอยู่ในช่วงฟองสบู่ ฉะนั้นเงินก้อนที่มาจากลูน่าเนี่ย จะไปเหรียญไหน เราก็ต้องไปติดตามในคลิปต่อๆไปอีกที เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามี ช่องทางในการติดต่อ นะครับ คือ Line กลุ่ม Cryptocurrency Community กลุ่มชิบะด้วย ทักมาที่เพจ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดให้ และเรามี ตัวหนึ่งนะครับ สปอนเซอร์ตัวหนึ่งชื่อ เหรียญ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำค้ำประกันโดยชิบะ รายละเอียดพื้นฐานจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยก็จะมีความแตกต่างกัน เอาละนะครับ ข้อมูลเนี่ยประมาณนี้นะครับ คุณก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาที่เพจก็ได้นะครับ เราก็ สนับสนุนเต็มที่นะครับ ให้คุณลองลงทุนกับเหรียญต้นน้ำดูนะครับ เราก็ศึกษามันดู โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ แล้วเราก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon